คลิปนี้มีคำหยาบคายที่พูดกับเพื่อนตามปกติ ดังนั้นใครไม่รู้จักกาลเทศะในการใช้ภาษา ก็ปิดคลิปแล้วกลับไปเรียนภาษาไทยเถอะนะ
กู ว่าสลัก ไม่ได้แย่
ว่าสลักเกม
ไม่แย่ก็เฮียแล้วจะอยู่เลนยังไงกับทิมเบอร์อะฮะกูถาม
ไม่แบบว่าในไฟมันไม่ได้แย่
ในไฟโดนแพงโกชนใส่หน้าไงไอ้เหี้ย
ชนชนเนินปีศาจชน
กูว่าวิลโล
สลับเลนหนี
ชนชนชน
แครี่ทิมเบอร์กลาง
สลับเลนหนีเลยปะล่ะ
ถ้าเลนได้นะเว้ยคือตัวอะไร carry คือมันไม่เลนไม่แข็งแน่ๆ
ทิมเบอร์กลางน้ำกูไม่ค่อยแตกแล้ว
กูตอนแรกกูก็ถามอยู่ว่าพี่สลับเลนเปล่า
สลับดีสลับดี
แบบเดียว กำลังมาส่งแล้วนะ
จะดีเลย
โตเดินไปบนทำอะไร
ถึงทำไมถึงไม่มา
กีซัด เมื่อกี้มัน
ไม่ได้ละ
ทำไมมึงไม่เดินมา
ไปยากกันเลยเพื่อน
ใจกล้าหน่อยดิ
เลือกอัพพอดี กูรีบตีคีปตาย
เอาไอ้เชี่ยนี่ให้ตายกันแบบมันเป็นคีปกองสำคัญอุ้ยแล้วมันจะเกิดได้ไงกูบอกอย่างนี้
สวย โอ้ คือตัวมึงบังอะกูก็ตีไม่ได้
เออตัวเราโคตรใหญ่อะใจเย็น
ไอ้เหี้ยสองตัวข้างล่างตัว โคตรใหญ่
เหี้ยสองบิ๊กเบิ้มไหมอ่ะสองบิ๊กเบิ้มแห่งโลก
ตัวโคตรใหญ่อะไอ้สัส
อุ้ย
เปิดมานะ
ถอยไม่ได้ดิเพื่อน ต้องทำอย่าง
โดนสตันไว้ก่อน
เลนนี้ต้องเล่นยัดยาก
เฮีย คิดผิดวะ
5 วิ
โซโลคิวของกู
แล้วเราพวกเราเป็นอะไรกันทำไมเลนเราชนะกันหมดเลยเนี่ยอ๋อเลนบน
ทำไมกูเห็นไหลทับจุดตรงนี้วะ
กูไม่ชนะนะเว้ย
ไม่ใช่
มันมีแบบ
กูเพิ่งไปเทรดกับมันมาโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลย
มองนี้
ไม่มัน
ขอโทษ
เออถึงมัน
ทิมเบอร์ซองมันไม่อัพ
อุ้ยเฮีย
ขอลองไป
มีว่าตรงนี้
ฟัง
เพื่อนกูก็ตาย
ต่อ
เชี่ยเออสวย
ตัวตัวสเต็งตัวใหญ่
สามารถได้ปะสามารถปะ ที่จับให้
รถถังเข้าดิ วิโลมันไปไหนวะปลาป่าได้เหรอ
ก็ฟาร์มไปแล้ว
กูเลือก
อุ้ยไม่ถึงไอ้เฮีย
บีสมาเพื่อฆ่าบิลโลนั่นแหละไอ้เหี้ย
มันอยู่ตรงนี้กูทับตรงนี้เฮีย
แต่ว่าอาจจะโดนใครได้ กูก็รอนตี รอจังหวะตี
โอ้
มึงตีไปเพราะว่ามึงน่าจะตายด้วยวะ
โอ๊ยไม่ตายไม่ตาย
ไม่มีวาร์ปวะ
โอ้เฮียสี่คนโอ้ my god กูนึกว่าอยู่คนเดียวอยู่สี่คน
โอ้ไอ สัตว์ของปลอมไอ้เหี้ย
มีบิงตันมีอะไรอะ
เล่นข้างบนทีทีไดโนเสาร์
ปากไม่ได้เดี๋ยวตาย
แป๊บนึงจะได้ BKB ตาม
ตามเป็น carry เลยไอ้เหี้ย สลากแม่งเป็น
เอ้า
อยู่ข้างล่างอะแช่เลย
offlane สลากแม่งเป็น offlane จริงๆอ่ะแบบจริงๆอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวมันเมด
กูกำลังว่าไปสู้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 
อ๋อ โดนคนตายห่า
กำลังวิ่งไปข้างล่าง
อยากได้ BKB
ตาย ไม่คุ้มเลย
โอ้ยอยากได้ BKB ก่อนไม่ได้แล้วอ๋อ
สู้ต่อได้ปะไม่ได้แล้ว
กำลังมาส่งอ่ะ เนี่ยมาส่งไม่ทันว่ะ
มีสโมกปะ
ดุมไม่มีสโมกเหรอโอ้ กูคิดว่ามึงติดตัวไว้อันหนึ่ง
ไม่ออก
ไปเลยเดี๋ยวกูโดดตามไป
ไป
ก็แอคคอน
ไหนโดตามมาไหนโดตามมา
วอร์ดใช่
ไม่เรียกเลย
หรอ
มีหวัดฟ้าว่าหวัดฟ้าหน่อยหวัดฟ้าหน่อย
ปักแล้วปักเลย
บอร์ดป่าเขาเยอะมากไอ้เหี้ย
ออกเดี๋ยวโดดตามมาก็นึกว่าดูอยู่ไอ้เหี้ย
โดนหลอก
ที่
ก็คิดว่าจะเรียกก่อนไงขอโทษ
โกหก
รู้ว่ามึงก็จะดู
ปรับจูนกันแล้วเดี๋ยวกูดูเองเคนะจูนก่อน
ไม่ถ้าจะให้เรียกก็บอกด้วยว่าเรียกด้วยอะไรเงี้ยเข้าใจปะ
นี่คือพวกเราไม่คิดเองกันไม่เป็นเลย ไอ้เฮียมันโกปติมึงมาทุบกูไอ้พี่
กูคงแคนเซิลได้อะ ขอได้ปะ
เออ พ่อตายกูบิดไอ้หน้าหีไอ้สัส
เฮ้ยมันมีอู เดี๋ยวไม่นัดกันเหรอ ไม่มานาหมดมานาหมดแล้วจ้า เอาสลากมาไม่บอกกูไอ้สัตว์
เกียร์
เฮ้ยเราเล่นไม่
เออคุยกันอีกแล้ว
อืมแต่กูเดินไถดิกูเดินนะดิ
ไปเออ หวาดกลัว
เจอกูเดินนะดิ
เฮียตะกี้ถ้ามึงนี่
เกียร์ ไอ้เกียร์พูดหน่อยอย่างเงียบอย่างเงียบเกินไอ้เหี้ยไม่งั้นพวกกูเข้าไปแล้วไอ้สัตว์ไม่ทันเก็บ
กูก็ได้ไอ้นั่นแหละ
นึกว่าดูอยู่
อะไรเกียร์กูดูมึงอยู่ กูดูมึงอยู่
โอ้โห กูบอกกูไม่มีมานากูใจวิ่งหรอก
ไอ้เหี้ยคนไอ้เหี้ยมันก็ต้องแบบโฟกัสไอ้ทัดแม่งมึงพูดว่าไม่มีมานาคือแบบกูก็เลยออกกันหมดละไอ้เหี้ย
เกียร์มึงเดินมาลุกได้ไงวะ
กูอยู่นานมากอะตั้งแต่แบบตั้งแต่ก่อนทิมเบอร์วาร์ปมา
มึงเงียบมากมึงโลเปเหรอมึงอะไรเนี่ย
ไม่เป็นปลาเหี้ยพูดคนละภาษากับเราไอ้สัตว์แม่งพูดภาษาคนไม่เป็น
หมดหลอก หมดหลอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูไม่ได้พูดมีอันติด้วย
โอ้ย
หมด ไอ้หมอ
ช่วยด้วย
เฮ้ยมันเอาโดดสลากไปเฮียลูกบิกก็มีประโยชน์เลยว่ะ คนเราใจเลยว่ะ
คนเราจริง
ไปแล้วนะ
เฮ้ยมันมีหวาดตรงนี้นี่ เฮีย โลคิว
แป๊บนึงนะกูติดอยู่ในลิฟต์
คิดเฉย
ให้กูไถไปหามึงเปล่าไม่ต้อง
รับไปเต็มดอกเลย
โอ้โหช่วยไม่ได้หรอกเพื่อน
อืม ตลาดเข้าออก
โอ้โหสลักโกงแอโร่ดิ
อุ้ยไปมอบีดไปมอบีดไปมอบีด
เยี่ยม
เฮ้ยขอกิฟมี่กิฟมี่
แหว
ไปมอบีด
เฮ้ยขอ กิฟมี่กิฟมี่ยิงให้บอกขอไม่กลับไป4 ทุ่มเลยโอ้โหคิวคลิปเดียว มาดิเอ็มไฟคุณนะครับ
โดนยก
โคตรเอาใจเลยว่ะ
อยากได้คิวแบบ
เล็กอะไอไดโนเสาร์
แมวอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยกูไม่อยู่
โอ้ กูล่วง
ล่วงเลยดิเฮ้ยสลักมัน
กลาง
ห้องตายโป่งเธอนั่น
เอ้าโดน
ไม่มี BKB อะดิ
ไหลเนี่ย
ปิงไม่ทันด้วยมีล่วงนะเนี่ย โอ้ยไปไปไดโนเสาร์วิ่ง
ตายเหี้ย
ตาดมาแล้วมาพบกับสกาดิชัว
ไดโนเสาร์โดนเอิร์น
หายละ
คณะหมดแล้ว
สวัสดีครับ ไปไหนตำรวจมาแล้ว
ครินช์
ไหนไอ้เอาพวกมึงปล่อยให้ทัดฆ่าดิ
มันคงจะฆ่าได้มั้งไอ้เหี้ยโอ้โห
ไปมาแล้วทำไมมาแล้วทำไม
มีโซ่แทรก
มาแล้วทำไม
นี่ไง ล้านไม่ได้ผิดหวังอยู่เลย
มาแล้วทำไมเฮ้ยทิ้งของกูอุ้ยไม่ทันไอ้เหี้ย
จบ
เกินแล้วนะเกินแล้วนะ
ไปแล้วอยู่ตรงกู
อ้าวได้ฆ่าเสร็จเลย
อุ้ย
<laughs> กูแค่ใบให้กูได้ฆ่าเลยเฮีย
ดูรถ
VIP โคตรแก่ไปแล้วไม่มีอะไรมาแนนคราวนี้
มึงอันติคิวกูเฉยๆได้ปะ
เรียกกูผิดก็ได้
ทำไมกูโดดไม่ติดวะ
กูจะได้แอสซิสหรือเปล่า
กดเดินได้นะเว้ยตอนมึงใช้ฐานแล้ว
เออ ได้ไง
แบมแบมแบม
กูมีใบ
แอมโหดร้ายมาก ว้าว
ไอ้ตารางไม่โดนได้ไงวะ แม่งเล็งอะไรของแม่งวะ
ตารางมันลา
ไม่มันอยู่ตรงขอบพอดีไม่ใช่เหรอ
กูอยู่ตรงขอบ
เอ้ย
ได้
ไอพีแม่งโลเพ
แบมแบมแบม กดไม่ทันอีกแล้ว
ขอบคุณนะทึง
อยากใช้เด็กก่อน เฮ้ยแล้วคนตีบ้านไหนไปไหนเนี่ย
สำหรับเกียร์
ทำไมเลือกกูไม่หิวอ่ะมีบอร์ดบนบ้านอะไรเงี้ย
ไม่ระยะมองเห็นเอเชียนเว้ย
บนบ้านมันเห็น มันทั่วหมดเลยทั้งบ้าน
นี่แรงเหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์
หมดแรง <laughs> อยากแรงอ่ะ
เก่งกว่ามึงแล้วกันอ่ะ
อุ้ยแรงกว่าเดิมอีก
อะไร
ในที่สุดก็ได้คิว โอ้ยโอ้ยเลยเลยเลย
หารสามลงตัวหารสามลงตัว หารสามลงตัว
คือแบบกิมมิคที่มันยาว
แหลกละ
มันได้ดูมมันได้ดูม
แล้วมันดูใครดูกูไงไอ้เหี้ย
ที่สุดมันก็ได้ดูม
เฮ้ยลูบิกมึงไหวไปะเนี่ยผมว่าพี่ก็ไม่ไหวอะ
อยู่ตัวเองครึ่งมีสติ๊กอยู่ในตัวสติ๊ก
อุ้ยจะได้เพจอีกแล้ว คีบเว้ย จะได้เพจอีกรอบอีกแล้ว เอาเฮียดูมันไปเต้นระบำอยู่ในนรกอะ